เรื่องสั้นจบในตอน เรื่อง เมียรองผูกขาดพลาดท้อง แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta ดอกเหมย เสียงเรียกนั้นฟังดูแหบพร่าสะท้านใบหู คะ เธอตอบเสียงสั่นเช่นเดียวกันกับเขา เรียกชื่อฉันสิ เร็วๆเข้า ไม่อย่างนั้น ฉันจะทรมานเธอ ไม่ให้เธอขึ้นสวรรค์ที่เธอถามหา อืม สาวงามร่างอิ่มในชุดวันเกิดสั่นสะท้านใต้ร่างบึกบึน เร็วสิ ดอกเหมย เขาเร่งเร้าและกลั่นแกล้ง หญิงสาวกัดฟันกรอดแต่ยอมเปล่งเสียงด้วยความทรมานใจ คุณภู ภูทะเนศคำรามด้วยความสะใจ ก่อนจะส่งคนใต้ร่างไปพบกับหนทางแห่งความสุข ดอกเหมยกรีดร้องด้วยความสุขปนทุกข์ทรมาน ก่อนที่ทั้งคู่จะได้พบเจอกับความสุขหฤหรรษ์ ดอกเหมยหอบนิดๆ มือเรียวยังกอดก่ายชายหนุ่มที่ค่อยๆขยับตัว เพื่อออกห่างจากเธอ เพื่อให้หญิงสาวได้ขยับตัวได้สะดวกสบายมากขึ้น ภูทะเนศหอบนิดๆและหันไปมองสาวผิวขาวใบหน้าจิ้มลิ้มข้างกาย ก่อนจะยกมือเท้าแขนขึ้นมาเพื่อจ้องมองเธอ วันนี้เขาแกล้งทรมานให้เธอทำตามอย่างที่เขาต้องการ ดอกเหมยกลายมาเป็นทาสพิศวาสของเขาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว แม้ว่าครั้งแรกเธอจะไม่ได้เต็มใจ แต่ในเวลาต่อมาเขาก็สามารถทำให้เธอยอมรับเขาได้เป็นอย่างดี ดอกเหมยคือคนสวย เธอโดดเด่นมานาน ตั้งแต่เมื่อตอนที่เธอเป็นนักเรียนกำลังใส่คอซอง หนุ่มๆในโรงเรียน แม้แต่โรงเรียนอื่นยังแกล้งขับรถผ่านหน้าบ้านของเธอ เพียงเพื่อต้องการเห็นหน้าเธอ เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นก็ยังดี มารดาของดอกเหมยเป็นแม่ค้าขายอาหารในตลาด แต่ดอกเหมยมักไม่ได้ออกไปช่วยงานของมารดาเท่าไรนัก เพราะมีพ่อที่หวงลูกสาวเป็นอย่างมาก จึงเห็นแค่แม่ของเธอกับลูกจ้าง ออกไปช่วยงานที่ร้านเท่านั้น ส่วนดอกเหมยจะอยู่บ้านกับพี่เลี้ยงและพ่อ เธอตั้งใจเรียนได้ท็อปทุกวิชา แต่ในเวลาไม่นาน เมื่อเกิดวิกฤตกับครอบครัว พี่ชายคนโตของบ้านเกิดติดยา จนเป็นประสาทหลอน เผาบ้านเผารถ พ่อแม่ออกไปทำมาหากินไม่ได้จึงต้องย้ายบ้าน เพราะอับอายผู้คนที่ลูกชายคนโตก่อเรื่องก่อราว แต่พอดอกเหมยได้ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัย พ่อจึงเกิดความเป็นห่วง ต่างคนต่างพากันย้ายรกรากไปทำมาหากินที่จังหวัดที่ดอกเหมยสอบติด เธอเรียนดี มีทุนการศึกษา อะไรอะไรก็ดีหมดแต่เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด คนพ่อดันไปเชื่อคำคน ติดหนี้หมดตัวเพราะแชร์ลูกโซ่ สูญเงินหลักล้าน หาเงินใช้หนี้หัวโต เมื่อรู้ดังนั้นภูทะเนศจึงเข้ามาเสนอตัว รับผิดชอบหนี้ก้อนนั้นเสียแทน ข้อตกลงตามสัญญามีเพียงอย่างเดียว คือดอกเหมย สาวสวยที่เขาต้องชะเง้อตามหลังเธออยู่เสมอ ใครกันจะไม่อยากได้ เขาขยับเข้าไปจูบแก้มเธอเบาๆ สาวผิวขาวราวกับน้ำนมสะดุ้งเล็กน้อยเพราะเกือบจะเผลอหลับอยู่แล้ว เธอลืมตากลมโตสีดำสนิทมองเขา ภูทะเนศกำลังยิ้มให้เธอ เธอจึงแก้มแดงนิดๆอายหน่อยๆ ราวกับอยู่ในความฝัน สัปดาห์ที่แล้วเธอยังกอดเข่าร้องไห้ด้วยความกลัวอยู่เลย แต่วันนี้เธอกลับเต็มใจยิ่งกว่าเต็มใจ ให้ได้มาอยู่ในตำแหน่งนี้ อาบน้ำก่อนสิ ตัวจะได้หอมๆ ฟังน้ำเสียงช่างออดอ้อนของเขา แล้วถ้า เอ่อ เหมยไม่อาบน้ำล่ะ ฉันก็จะอุ้มเหมยไป เขาบอกด้วยน้ำเสียงและแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ เหมยเหนื่อย เขาหัวเราะหึ่ๆในลำคอ ขี้โกงนี่นา นอนเฉยๆจะเหนื่อยได้ยังไงกัน คนหื่นถามเสียงกระเส่า ดอกเหมย แก้มแดงแจ๋ คนลามก เขาลุกขึ้นจับมือเธอคล้องคอของเขา พอเธอประสานมือ เขาก็ยกตัวเธอเข้าห้องน้ำไปด้วยกัน ถ้าพูดว่าฉันอีกคำจะทำให้เหนื่อยเป็นเท่าตัว สาวขี้อายเตรียมจะยกมือตีเขาแก้เขิน อะอะ ถ้าทำร้ายฉันคืนนี้จะไม่ได้นอน สาวเหมยยกมือค้างเม้มปากเป็นเส้นตรง แต่ดวงตาคู่คมจ้องเขาราวกับจะส่งเสียงต่อว่าต่อขาน แต่แบบนี้รับรองได้ว่าจะโดนมากกว่านั้น สุดท้ายเธอก็กลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อีกอยู่ดี เขาช่างหาเศรษฐาเลยกับเธอนัก ตั้งแต่มาอยู่กับเขา เธอแทบไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากรอคอยให้เขากลับมาจากที่ทำงาน และคอยดูแลเขาเหมือนเป็นเมียอีกคนหนึ่งแล้ว ใช่ ความจริงแล้วเธอคือเมียรอง ภูทะเนศมีเมียอยู่ก่อนแล้ว และดอกเหมยไม่เคยเห็นภูทะเนศกลับไปหาเมียของเขาอีกเลย ตลอดทั้งสัปดาห์ที่เขาอยู่กับเธอ และเขาไม่เคยพูดให้ได้ยินเรื่องครอบครัวของเขาแม้สักครั้ง เรื่องแม่ที่บังคับให้เขาแต่งงานกับผู้หญิงที่ชื่อมณีคนนั้น ที่หญิงสาวรู้ก็เพราะจิ้งหรีด สาวรับใช้คนเดียวในบ้านบอกกับเธอ เขาคงมีเมียน้อยหลายคนใช่ไหม โอ้ยไม่มีหรอกค่ะ อันที่จริงน่ะ คุณภูทะเนศไม่ชอบพาผู้หญิงเข้าบ้านหรอกค่ะ ชอบใครแบบชั่วคราวก็โรงแรมนู่น แค่คืนเดียวก็กลับแล้วก็มานอนที่นี่ ที่บ้านใหญ่ก็ไม่เคยกลับไปนอนหรอกนะคะ ยิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกให้แปลก เธอจะบอกว่าฉันคือผู้หญิงคนแรกที่คุณภูพามางั้นหรอ จิ้งหรีดพยักหน้ากระตุกกระตุก เธอไม่ใช่คนโง่ เธอเข้าใจดีว่าเธออาจเป็นคนพิเศษ แต่เธอไม่เคยลำพองใจ เพราะเธอรู้ตัวอยู่แล้วว่าเธอมาอยู่ที่นี่ในฐานะอะไร และอีกไม่นานเขาก็คงจะเบื่อเธอเข้าสักวัน นี่อะไร เขาเห็นแผงยาที่เธอวางเอาไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งจึงหยิบขึ้นมาดู ดอกเหมยรีบดึงหนีจากมือของเขา ยาคุมค่ะ เธอหลบตาและรีบนำมันไปซ่อน แต่เขาก็ยังเดินตามไปจนรู้ว่าเธอเอาไปซ่อนที่ไหน เธอเริ่มกินตั้งแต่รู้ว่าเธอจะต้องมาอยู่กับเขาจากปากของพ่อที่ห่วงลูกสาว ดั่งแก้วตาดวงใจ ดอกเหมยเรียนจบเตรียมจะหางานทำพอดี แต่จำใจต้องสละความตั้งใจเดิม เพิ่มเติมคือการต้องมาอยู่กับภูทะเนศที่นี่ แต่เขากลับไม่เคยหาเรื่องหรือทะเลาะเบาะแว้งกับเธอเลยแม้แต่น้อย มีแต่มณีที่เคยจะเข้ามาที่นี่แต่คนของภูทะเนศไม่เคยยอมให้เข้ามา ผู้หญิงคนนั้นจึงมองเข้ามาด้วยความคับแค้นใจ ที่เธอรู้อย่างนั้นก็เพราะแอบมองออกมาจากทางระเบียงห้อง ซึ่งเป็นห้องนอนของเธอ แม้จะอยู่ในระยะไกล แต่เธอยังคงจดจำดวงตาที่เต็มไปด้วยความแค้นของมณีได้ เธอไม่อยากอยู่ในตำแหน่งนี้นานนัก ตะพู แม่เคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าแม่ไม่ชอบนางเมียน้อยนั่น แต่ภูทะเนศที่ยอมให้แม่เข้ามาในบ้านกลับยิ้มรับ แล้วเขาไปทำอะไรให้แม่ไม่ชอบล่ะครับ ผมบอกแล้วว่าผมตามใจแม่ทุกอย่าง อยากให้ผมแต่งงานกับมณีผมก็แต่งแล้วนี่ไง แต่เรื่องร่างกายและจิตใจแม่จะมาบังคับผมไม่ได้เด็ดขาด นางรัศมีเข็นเขี้ยว แล้วเราจะได้เห็นดีกัน พูดแล้วจึงหันมาจ้องดอกเหมยที่ยืนแอบอยู่หลังเสาต้นโตด้วยความหวาดหวั่นจนหญิงสาวต้องหดศีรษะกลับเข้าไปแอบตามเดิม นี่แหละเธอถึงได้รู้ว่าทั้งแม่ทั้งเมียของเขาน่ะน่ากลัวขนาดไหน แล้วเธอเป็นใครกันล่ะดอกเหมยเอ๋ย เธอจะไปตบตีรบรากับเขาได้อย่างไรกัน วันเวลาที่ได้อยู่กับภูทะเนศ เธอไม่ได้อยู่แค่ในบ้านของเขา แต่ภูทะเนศยังพาเธอออกไปซื้อข้าวของที่เขาอยากให้ หรือแม้แต่จะพาเธอไปทำงานด้วยกัน ท่ามกลางสายตาของคนที่รู้ว่าภูทะเนศมีเมียแล้ว และงานแต่งงานของเขาค่อนข้างจะใหญ่โตให้สมกับฐานะเมีย แต่มณีกลับไม่ได้แม้กระทั่งร่างกายหรือหัวใจของเขา แค่มองหน้ากันเขาก็ยังเมิน นับประสาอะไรกับคนอื่นเล่า เขาบอกแล้วว่าเขาทำหน้าที่ลูกตามที่แม่ขอ แต่ร่างกายและหัวใจมันจะขึ้นอยู่กับเขาเท่านั้น ดอกเหมยไม่เคยเห็นเขาสวมแหวนแต่งงานเลย แม้แต่การไปออกงานคู่กันกับภรรยาของเขา เขาก็ไม่ยอมไป เมื่อบทพิศวาสจบสิ้นลงในคืนนั้น ดอกเหมยก็อ่อยออกปากถามกับเขาว่า เขาไม่กลัวว่าทางมณีจะฟ้องหย่าหรือฟ้องเธอในฐานะที่เธอเป็นเมียน้อยงั้นหรือ เขากลับตอบมาว่าเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรส และทำสัญญาก่อนแต่งงานว่าเขายอมแต่งงานทุกอย่างตามสัญญา จะต้องห้ามทำ อย่างเช่นการเข้ามายุ่งวุ่นวายกับงานของเขาในบริษัทของเขา ชีวิตส่วนตัวของเขา หรือแม้แต่สมบัติส่วนตัวของเขา และเธอก็เป็นหนึ่งในสมบัติของเขาด้วย หญิงสาวจึงเข้าใจแล้วเป็นอย่างดี ถ้าอย่างนั้นเธอก็ไม่ได้เป็นเมียน้อยของเขาน่ะสิ ดอกเหมยสบตาเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า เขาพยักหน้า ดอกเหมยขมวดคิ้วมุ่น เมื่อไหร่คะ เขาหัวเราะ นานมาแล้ว เธอจำไม่ได้หรอก พูดจบก็จูบเธออีกครั้ง ก่อนที่จะจับเธอคว่ำบนเตียงนุ่ม แล้วจัดการเธอในอิริยาบถนั้น ราวกับเธอคือทาสสวาทของเขาก็มิปาน หลังจากรู้เรื่องนี้ เธอกลับมีความสุขมากขึ้นในทุกวัน นั่นเท่ากับว่าถ้าภูทะเนศพูดความจริงนั้นก็แปลว่าเธอไม่ได้ผิดศีลนะสิ เช้าวันต่อมาดอกเหมยทำข้าวผัดอเมริกันให้เขา เพราะรู้ว่าเขาชอบ จึงค้นหาสูตรใน ยูทูบ มาเอาใจเขาเป็นอย่างดี ชายหนุ่มอาบน้ำเซ็ตผมแต่งตัวสุดหล่อลงมาพร้อมจะทำงาน พอเห็นข้าวผัดอเมริกันจานโปรดฝีมือของเมียรัก เขาก็ยิ้มอย่างร่าเริง เขาดึงเธอมากอดโดยไม่อายสายตาของคนรับใช้ ก่อนจะจูบหน้าผากเธอเบาๆ จิ้งหรีด กาแฟ เจ้าค่ะ เธอยิ้มขณะรินน้ำเปล่าใส่แก้วให้เขา แต่ภูทะเนศดึงให้เธอนั่งลง นั่งได้แล้ว เดี๋ยวจิ้งหรีดมันก็ไม่มีงานทำหรอก เธอจึงทำปากยื่นใส่เขาก็เหมยอยากทำให้คุณบ้างนี่นา เขาหัวเราะเบาๆแล้วกระซิบ เธอก็ทำให้ฉันทุกคืนแล้วไงล่ะ คนฟังตาโตก่อนจะเขินจนแก้มแดง บ้า ลามกที่สุด เขากระซิบต่ออีกนิด ลามกแล้วรักปะล่ะ เจอคำถามนั้นเข้าไปดอกเหมยก็ไปไม่เป็น ก็เพราะความรักที่เธอได้วาดฝันกับความเป็นจริง ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดเอาไว้เลยสักนิด แต่มื้อเช้ามื้อนั้นมันกลับไม่ปกติสุข เพราะจู่ๆเลขาของเขาโทรศัพท์เข้ามาในบ้านพัก แล้วแจ้งเหตุร้ายว่าโกดังเก็บของถูกผู้ไม่หวังดีเข้าไปทำร้ายข้าวของของเขาพังเสียหาย ทำให้ภูทะเนศต้องรีบกลับเข้าไปในบริษัททันที และดอกเหมยจึงได้แต่ปลอบใจเขา และขอให้เขามีสติเข้าไว้ จะทำอะไรก็ขอให้ทำด้วยความใจเย็น แน่นอนว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันย่อมเกิดมาจากมีคนกลั่นแกล้งแน่ๆ แต่ในใจลึกๆก็เป็นห่วงและไม่อยากให้มีอะไรเสียหายมากมายนัก เมื่อได้ดูเหตุการณ์ที่โกดัง ได้คุยกับตำรวจแล้วถึงได้กลับมาที่บริษัท เวลานั้นเองที่คนของเขาโทรศัพท์เข้ามาว่าที่บ้านของเขาถูกคนเข้าไปขโมยของ แต่คนร้ายทั้งสองคนถูกจับได้โดยคนที่เขาให้เฝ้า มันสารภาพจนหมดเปลือก ว่ามันไม่ได้จงใจจะเข้ามาขโมยของ แต่คนที่ว่าจ้างมาแค่ต้องการให้มันมาทำมิดีมิร้ายดอกเหมยเพียงเท่านั้น ส่วนเรื่องขโมย มันคิดว่าน่าจะเป็นของแถม เขาพบเธอกำลังนั่งหน้าซีด น้ำตาร่วงอยู่ในห้องรับแขกในบ้าน ดอกเหมยถลาเข้าไปหาเขาทันที เมื่อเห็นเขาภูทะเนศจึงกอดเธอเอาไว้ เขาลูบหลังลูบไหล่ ปลอบใจว่าเรื่องร้ายๆไม่สามารถทำอะไรเธอได้ทั้งนั้น เพราะเขารู้ว่ามันต้องมีใครสักคนเป็นผู้ไม่หวังดี ผู้ต้องสงสัยคงเป็นคนใกล้ตัวแต่ไกลหัวใจของเขา และคงจะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่แม่ หรือเมียแต่งของเขานั่นแหละ เหตุการณ์มันคล้ายกันมาก คนร้ายรู้ดีว่ากล้องวงจรปิดอยู่ที่ไหน และมันก็เลือกที่จะทำลายกล้องวงจรปิดก่อน ทั้งที่โกดังเก็บของและที่บ้านของเขา ดอกเหมยตกใจเพียงเล็กน้อย เพราะคนร้ายยังไม่ทันได้เข้าใกล้เธอ แต่เพราะมีเหตุการณ์นี้ทำให้ภูทะเนศยิ่งต้องเร่งตามหาตัวคนจ้างให้เร็วที่สุด ไอ้สองคนนี้มันก็แค่พวกขี้ยาที่เป็นแค่มือสมัครเล่น แล้วตัวเอ้มันอยู่ที่ไหนกันล่ะ เมื่อคิดว่าตำรวจอาจจะทำงานไม่ได้อย่างที่ใจอยากให้เร็ว ภูทะเนศจึงจัดการจ้างคนเก่งที่เขารู้จักเป็นการส่วนตัวเข้ามาช่วยงานของตำรวจแบบรู้กัน ไม่นานนัก คนพวกนั้นก็ช่วยให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยความรวดเร็ว และมันไม่ใช่ใครที่ไหนเลย มันคือนายมานัส ซึ่งเป็นพี่ชายคนละแม่ของมณี เมียตบเมียแต่งของเขานั่นแหละ และเมื่อมานัสโดนจับเขาก็ฟ้องร้องมณี แม้เจ้าตัวจะหัวหมอบอกว่าไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นกับพี่ชาย แต่เขากลับไม่เชื่อ เพราะมานัสไม่ได้มีความบาดหมางส่วนตัวกับเขาแน่ๆ ในขณะที่กำลังส่งเรื่องฟ้องร้อง ดอกเหมยก็เริ่มไม่สบาย เธอมีอาการเวียนหัวและเป็นลม ทำให้จิ้งหรีดต้องรีบพาเจ้านายสาวไปหาหมอในวันนั้นเอง เมื่อภูธเนศตามไปถึงที่โรงพยาบาล ทันเวลาที่คุณหมอออกมาแจ้งอาการของเธอ คุณหมอบอกอย่างอารมณ์ดีว่าดอกเหมยกำลังท้องได้ประมาณเจ็ดสัปดาห์ คนจะได้เป็นพ่อหัวเราะอย่างชอบอกชอบใจ ส่วนคนจะได้เป็นแม่ได้แต่ยืนงง เพราะเธอมั่นใจแล้วว่าเธอได้กินยาคุมกำเนิดตรงเวลาทุกวันไม่เคยขาด เวลาต่อมาภูธเนศจึงเฉลยให้เธอได้ฟังว่าความเป็นจริงเขาลงทุนเอายาบำรุงมาสลับกับยาคุมกำเนิดที่เธอกินอยู่ทุกวัน ทำให้ร่างกายของเธอยิ่งแข็งแรงมากขึ้น และพร้อมจะตั้งท้องเพื่อเป็นแม่ให้ลูกของเขาอย่างที่เขาต้องการจริงๆ เมื่อได้ยินดังนั้นดอกเหมยแทบไม่อยากจะเชื่อ ภูธเนศร้ายกาจมาก นี่เขาคิดจะผูกขาดชีวิตของเธอกับเขาจริงๆหรือนี่ ถึงขนาดอยากให้เธอท้องกับเขา ราวกับว่าเธอมีความสำคัญกับเขาจริงๆอย่างนั้นแหละ เขากอดเธอไว้ในทันทีที่กลับมาที่ห้องนอนและเขาอยากให้เธอได้พักผ่อน น้ำผลไม้จิ้งหรีด เจ้าค่ะ ก่อนจะดึงให้เมียรักมานั่งที่ตักของเขาแล้ววางมือลงบนท้องของเธอ ทำไมคุณถึงได้ทำขนาดนี้ล่ะคะคุณภู คุณไม่คิดเบื่อเหมยบ้างหรอ เธอถามอย่างอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง เขายิ้มกริ่ม ฉันไม่เบื่อเมียของฉันหรอก เธอสบตาเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ ก่อนจะยิ้มออกที่เขาเรียกเธอว่าเมีย เหมยคิดไปเองหรือเปล่าว่าคุณดูคุ้นๆตานะคะ บอกมาเถอะค่ะว่าเราเคยเจอกันหรือเปล่า เขาทำท่าคิดแค่นิดเดียวก่อนจะหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาให้เธอดู แล้วเธอก็หันมามองเขาอย่างไม่อยากจะเชื่ออีกครั้ง เมื่อเห็นรูปของเธอในสมัยใส่คอซอง เหมือนเป็นรูปที่เขาแอบถ่ายอยู่ไกลๆแล้วซูมเข้าไปให้เห็น เธอหันมามองเขาด้วยแววตาที่แปลกไปจากเดิมก่อนจะนึกออก พี่ภู เธอจำได้แล้ว เพราะเพื่อนๆของเธอหลายคนคลั่งไคล้เขาเป็นอย่างมาก เขาเกาจมูกแก้เขิน พ่อของเหมยย้ายมาอยู่ที่นี่และผมเพิ่งรู้ พอพ่อของเหมยมีปัญหาผมก็เลยจัดการเข้าช่วยเหลือทันที ความจริง พ่อของเหมยไม่อยากจะยกให้ผมหรอกแต่ผมขอร้องท่าน เพราะผมเองก็ถูกบังคับให้แต่งงาน ผมอ้อนวอนพ่อของเหมยแทบตาย พอได้ฟังแบบนี้ทำให้เธอยิ้มหวานก่อนจะโอบคอเขา และเธอก็จูบเขาเพื่อที่จะได้ทำให้เขารู้ว่าเธอเองก็รักเขาด้วยหัวใจ เขาจูบตอบและกอดเธออย่างเนิ่นนาน สบตากันเพื่อให้ซึมซาบเข้าไปจนถึงหัวใจ มันนานมากแล้วนะคะ เขาหัวเราะเมื่อเธอพูดอย่างนั้น ฉันไม่สนหรอกว่ามันจะนานแค่ไหน เพราะเธออยู่ที่นี่ อยู่กับฉันที่นี่ ฉันได้ทุกอย่างมาอยู่กับฉันแล้ว เธอยิ้มรับ ขอบคุณค่ะ เขาไล้แก้มเธออย่างแผ่วเบา พี่รักเหมยนะ เธอจูบเขาอีกครั้ง อย่างชุ่มฉ่ำหัวใจ เพราะเขาเริ่มเปลี่ยนสรรพนาม เหมยก็รักพี่ภูค่ะ และความรักของเธอกับเขาก็ลึกซึ้งมากไปกว่าเดิม อนาคตจะเป็นอย่างไรช่างมัน แต่ตอนนี้ความรักของทั้งคู่มันเพิ่มเติม และยังคงอยู่แบบนั้นตลอดไป จบแล้วนะคะ เมียรองผูกขาดพลาดท้องเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อไปที่ตาจะลงให้ฟังเนาะ ตาฝากด้วยก็แล้วกันนะคะ อ่า ยังฝากเรื่องเดิมนะ เรื่องผู้ชม ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยเนาะ ตายังย้ำคำเดิมนะคะว่าตาทำงานคนเดียว ตาไม่ได้จ้าง ไม่ได้จ้างใครมาอ่านนิยายเนาะ มันจะอ่านเหมือนเด็กหัดอ่านก็ต้องกราบขออภัยเนาะ ตากราบขออภัยทุกคลิปนะ แต่ก็ยังมีคนว่าตาทุกคลิปเนาะ ตาไม่รู้ค่ะว่าเขาต้องการอะไร ต้องการให้ปรับปรุง จะปรับปรุงยังไงคะ ถามหน่อยเถอะ เสียงของตาเป็นอย่างนี้นะคะ ตาปรับปรุงไม่ได้ค่ะ ตาบอกแล้วว่าตาทำงานคนเดียว มีแต่คนอยากให้ปรับปรุง นี่ก็ปรับปรุงที่สุดแล้ว เสียงเบา ตาก็ไปเรียนรู้เอาแอปใหม่เข้ามาทำให้ดี อ่านผิดอ่านถูกอยู่ได้ ตาก็ปรับปรุงไม่ให้มันอ่านผิดอ่านถูก นี่อะไรอีกคะ ไม่พอใจสักอย่าง ตาบอกแล้วเนาะ ว่า เออ ไม่ชอบ ผ่านไปเลยค่ะ เนาะ บ่นอีกแล้ว อ่ะ บ่นท้ายคลิป พูดเยอะท้ายคลิป จะพูดไปไหน ตาบอกแล้ว ไม่อยากฟัง กดผ่าน ฟังทำไมล่ะคะ ไม่ผ่านไปล่ะ ไม่เครียดหรอ อืม คนเรามีสไตล์ค่ะ ทำงานยังไง อยู่ที่สไตล์ของคนทำ คุณไม่ชอบคุณผ่านไปเลย คุณไม่ต้องมาบอกให้ตาน่ะ ไปดูช่องอื่นว่าเขาทำยังไง เพราะนี่มันเป็นสไตล์ของตานะคะ คุณไม่ชอบคุณก็กดผ่านไป ตาไม่ได้อ้อนวอนนะ มันอยู่ที่คุณเลย แต่อยู่ดีๆคุณเอาอะไรก็ไม่รู้มาใส่หัวตาให้ตาเครียด นี่มันคือการกลั่นแกล้งนะคะ ตาบอกไว้ก่อนนะ ไอ้ข้อความพวกนี้ตาไม่สนใจหรอกค่ะ ตาก็กดรายงานนะคะ ต่อไปคุณจะได้ไป อ่า ไปคอมเมนต์ที่ใครแล้วเขาจะไม่เห็นนะคะ เพราะ มันถือว่าเป็นการกลั่นแกล้งนะคะ อืม ตามดวงเนาะ ตาตอนนี้ มีดวงโดนกลั่นแกล้งนะคะ ตาโดนทุกวันนะคะ ตาแคปหน้าหน้าจอไว้หมดนะคะ ใครที่ทำอะไรไม่ดีเนาะ ตารู้นะคะ อย่าให้ตาเหลืออดจนถึงขนาดส่งฟ้องนะคะ ตารู้ว่าเป็นคนเดียวกันนะ นะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ